ปาเกตตี้รสอะไรเฮีย
หมู หมูแบบว่าเป็นสปาเกตตี้แบบซอสมะเขือหมูไง
เป็น อ๋อแต่เป็นของร้านอาหารญี่ปุ่น
ไม่ไม่ใช่ของอาหารเป็นอาหารฝรั่งอ่าอิตาลี ร้านอิตาลีกับญี่ปุ่นติดกันแต่ป้ายเขาเล็ก
อ๋อไม่ใช่ร้านอาหารญี่ปุ่น
ที่เราดูที่เราได้ดูคลิปว่ามันมีร้านอาหารอาหารอิตาลีร้านหนึ่งที่มาทำแบบน่ากินอันเนี้ย
อ๋อ
ชิมชิมชิม วัน
นี่ชิมก่อนเลย เป็นไง
ดี
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ เก้า
โอ้
ห้า
จะมาช้อปปิ้งค่ะ เนี่ยมาช้อปปิ้งโลตัสนะ
อะไร
<laughs>
โลตัสที่ไหนแมคโคร
เออพูดผิด
นี่มาอยู่กันที่อะไรนี่
มาช้อปปิ้งแมคโคร นี่เรามากันที่อะไร Lotus's Eatery
มีเข้าทางนี้ด้วยนะ
เออ
Lotus Eatery
เออเออ อยู่ในรั้วของแมคโครบางกะปินะคะก็คือเนี่ยแมคโครบางกะปิอยู่ข้างๆกันเลยนี่
ใช่
ชัดเจน ใครมาบางกะปิอ่ะมาแมคโครเข้ามากินข้าวที่ตรงนี้ได้เลยแต่เราไม่เคยมาเนาะเออเฮียเคยมาปะไม่เคย
ยังไม่เคยไม่เคยเข้า
โอเคคือเราเห็นว่ามันเป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่มาก แต่ทำไมมันชื่อโลตัสอ่ะ
ก็มันเป็นของโลตัสไงก็แมคโครกับโลตัสมันเป็นของเครือเดียวกันแล้ว
โอเคนั่งไปเข้าตรงไหน
ไปเข้าข้างหน้า
อ่ะเข้าข้างหน้าไปทางนี้
ดูร้านเยอะไหมเยอะนะ
เยอะเห็นเฮียบอกว่ามีมิชลินด้วยไม่ใช่เหรอ
ถูกบุญตรงเกียรติไงไก่ ข้าวมันไก่อ่ะ
ใหญ่มากเฮียบอกใหญ่มากใช่ไหม
เออไม่ใหญ่เหรอ
ก็ อ่ะมาลองดู
มาแล้วเขาเพิ่งเปิดใหม่เนี่ย
เขาเพิ่งเปิด ไม่นาน อืม กินอะไรดีเหรอ
อันนี้ต้องสแกนหรือเปล่าครับหรืออ๋อสแกนจ่ายได้เลยนะครับมีอะไรกินก่อน ร้านน้ำ
สแกนได้
นี่ไงตำอุดรที่อยู่หน้าร้านที่เรากินกันน่ะ
อ๋อเหรอ
ที่มีหอยนางรมอ่ะจำได้ปะ ที่เรากินหอยนางรมอยู่ตรงซอยมหาดไทยอ่ะไม่ใช่ซอยมหาดไทยอยู่ที่สนามกีฬา
อ่า
เฮ้ยขาหมูขาหมูจุฬาก็มา
อ๋อ
น่ากินเนาะ กินอะไรดี มีอาหารญี่ปุ่นด้วย
อันนี้ร้านอาหารญี่ปุ่น
เฮ้ยราคาไม่แพงนะ เจ็ดสิบเก้าเก้าเก้านะแซลมอนเก้าเก้านะ
กะเพราถาด
มีราคามีสภาพ
มีโซนแบบนี้ด้วยเหรอเฮีย โต๊ะแบบว่าเป็นแบบ โต๊ะเป็นโซฟาครึ่งหนึ่งเป็นเก้าอี้ครึ่งหนึ่ง ดีจ้ะ ใหม่มากอ่ะใหม่กิฟ
กะเพราเจม
อันนี้
ก๋วยจั๊บนี่ หมูกรอบน่ากินอ่ะ
อืม
นี่ไงบุญตรงเกียรติข้าวมันไก่ ที่ต้องมารอนานในการกินที่เซ็นทรัล นี่ราดหน้าสันเจ้าพ่อเสือที่กินที่ อ่า สามย่อไอ้สามย่านสามย่านมิตรทาวน์ ข้าวไข่เจียว กินอะไรเธอ
อยากกินข้าวแกงแต่ดูก่อน
นี่ไงที่เธอเล็งไว้เนี่ยข้าวแกงร้านนี้เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
เออน่ากินอ่ะ
ใช่ เล็ง ดูมีอะไรกินบ้าง
เออน่ากินจัง ครับ สแกนจ่ายได้ด้วย โอ้ยร้านนี้น่ากินอ่ะข้าวหมกไก่อ่ะ
เอาอะไรดีอ่ะ
เธอกินอะไรอ่ะข้าวแกงไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันอยากกินหลายอย่างเลยอ่ะ
ก็เอาหลายๆอย่างได้กินไม่เป็นไร
อ้าวหลายอย่างได้เหรอ
เออกินหลายๆอย่างเลย
ฝั่งนู้นเฮียยังไม่ดูเลยมีขนมจีนด้วย
เออ นี่ขนมจีนเหรอไม่ใช่นี่เป็น
มีขนมจีนด้วยแหละน้ำยาปูฮาลาลด้วยนะ
อ๋อขนมจีนฮาลาล
โอ้
ว้าวนี่มีร้าน
กิน
ดูน่ากินมากเลยเนาะ
กิน
ดูนี่นะ
กินหลายๆอย่างนะ
เธอจะกินอะไรอ่ะกินขนมจีนป่ะ นี่ไงเมนูเฮ้ยน่ากินว่ะ
เออ มีข้าวไก่อบด้วย
ไหนข้าวไก่อบ เออว่ะ ผมก็น่ากินนะราคาปกติ คาราเกะ อืม ดู มีข้าวไก่แซ่บนะ กินอะไรจ๊ะ
เฮียอยากกินอะไร
มหาชัยไอติมโปรดของฉัน
ไอติมไอติมมีไข่พะโล้ด้วยข้างในอ่ะ
เออไอติมคลุกไข่นี่มีนี่ด้วยนะ เขาเรียกอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีมี
เออ น่ากินอ่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยน่ากินว่ะ
แล้วก็ทุกที่ก็ต้องมีเซียงเยี่ยมอี
เออ
ที่ไหนไม่มีคือแปลก
ไปสั่งกะเพรานะอยากกินกะเพรา
เอาดิ ร้านนี้เขาก็ดังอยู่นะมีหลายที่นะสาขาเนี่ย
อืมจะกินอันนี้แหละเพราะว่าเยอะดีหิว จะกินแบบเป็นถาดเลย
เหรอ เพราะว่าจะกินหลายๆอย่าง
เออจะกินเป็นถาดเลยแล้วเดี๋ยวหลายๆอย่างด้วย
อุ้ย เอาอะไรสั่งเลยเดี๋ยวจะได้สแกน
เฮ้ยผัดพริกแกงก็มีสนาอะไร
เฮ้ยราคามิตรภาพอยู่นะ
โอ้
ราคาไม่แรงนะเธอ เนี่ยราคาห้าห้า หกห้า ราคาดีอยู่
หนูเอากะเพรากุ้ง
สั่งเลย
ไข่ดาว
กะเพรากุ้งไข่ดาว
อืม
น้ำซุปตักเอง
เฮ้ยดีอ่ะไม่พี่ตักน้ำซุปด้วย
เจ๊กำลังตักน้ำซุปเองอย่างตั้งใจคำคอมเมนต์ จ่ายตังค์ไปแล้วเดี๋ยวมานะจ๊ะ
จ้ะ เฮียสั่งอะไร
ไม่รู้เลย นี่ดีกว่า ต้องกิน เอาข้าวมันไก่ครับ ต้องร้านนี้นะข้าวมันไก่ สแกนนะครับ โอ้น่ากินมากเลย
ห้าสิบบาท ของหนูได้มาแล้ว
โอ้น่ากินมากเลยดูของเธอ
จริงอ่ะ อืม
โอ
น่ากิน้สดๆ
น่ากินน่ากินกิน เจ็ดสิบบาท
ของหนูของหนูเท่าไหร่วะของหนูเจ็ดสิบห้าเพราะว่าของหนูมันหกสิบห้าบวกไข่ดาว
ทั้งคู่เธอเจ็ดสิบห้า
โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า น่ากินมากๆเฮียไปซื้อน้ำมา อ่าเฮียกิน ของเฮียเป็นข้าวมันไก่นะคะ อร่อยไหม เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้สิบ
ให้สิบเลยเหรอ
ไม่ต้องปรุงเลย
จริงเหรอเต็มสิบให้สิบเลยนะคะข้าวมันไก่ของอะไรนะบุญตรงเกียรติ จริงดิ
ไม่ได้ตักน้ำจิ้มมา
เอาลืม
เธอชอบกินน้ำจิ้มฉันรู้
น้ำจิ้มนะคะลืม มัวแต่หิวอยู่ ลืมตักน้ำจิ้ม
อร่อยแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมชิม ให้เธอชิม
แล้วลองชิมน้ำจิ้มก่อนให้เฮียลองน้ำจิ้มก่อนว่าจะอร่อยไหมน้ำจิ้มเขาแปลกๆดีว่ะ
น้ำจิ้มปกติ แบบ ไทยผสมจีนจีน
คือเป็นเหมือนซีฟู้ดนิดๆป่ะเหมือนเปรี้ยวๆเลย
ไม่มี
ไม่เปรี้ยว
ไทยไทยแท้
ขอชิมของเฮียหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับ
แค่แค่อยากรู้แบบเนี่ยเอามาจิ้มน้ำจิ้ม หืมอร่อยกินแค่นี้ยังรู้เลยว่าอร่อย
บอกแล้ว
อร่อยจัง
แต่น่ากินนะ
นี่แต่น้ำจิ้มข้าวมันไก่อร่อยมาก
ได้กินได้การของเป็นอะไรอ่ะ
อืม กะเพราอร่อยแห้งระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แห้งมากๆอร่อย เอาน้ำจิ้มข้าวมันไก่มาใส่ อันนี้ได้ไหม
ได้
เอาน้ำจิ้มข้าวมันไก่เขาอร่อยอ่ะ กะเพรานี่ก็คืออร่อยแล้วนะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ของเฮียเต็มสิบหนูให้สิบ อันนี้หนูเต็มสิบหนูให้เก้า
อุ้ยได้เก้าเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนูกินบ่อยแล้วรสแบบนี้
อ๋อ
รสแบบนี้เป็นรสที่หนูชอบแล้วหนูก็กินบ่อยที่ที่หอพัก มันก็เลยรู้สึกว่า ก็ปกติเหมือนที่หนูชอบกินหนูก็เลยให้เก้า อ่ะให้เฮียลองชิมไอ้นี่มั่ง ลองชิมเนี่ยไอตัวน้ำน้ำของเออ ดูดิว่าสู้กะเพราร้านที่หนูเคยชอบได้ไหม
ไม่ได้
สู้ได้
แต่มันเป็นแบบน้ำน้ำนิดนึง
ใช่มันมีน้ำมันไม่ได้แห้ง
แต่น้ำเข้มข้นมาก
ใช่อร่อย
เด็ด กินเกลี้ยงไม่เหลือเลย เดินดูก่อนก็ได้อีกรอบนึงเป็นไรอ่ะ เอาบัวลองบัวลองเน้นหมูครับ ครับ ตัดมานี่เลยบัวลองเน้นหมู เย้ สปาเกตตี้
อุ้ยน่ากินนะเฮีย
น่ากินมากกลิ่นหอมมากมากเออ
สปาเกตตี้รสอะไรเฮีย
หมู หมูแบบว่าเป็นสปาเกตตี้แบบซอสมะเขือหมูไง
เป็น อ๋อแต่เป็นของร้านอาหารญี่ปุ่น
ไม่ไม่ใช่ของอาหารเป็นอาหารฝรั่งอ่าอิตาลี ร้านอิตาลีกับญี่ปุ่นติดกันแต่ป้ายเขาเล็ก
อ๋อไม่ใช่ร้านอาหารญี่ปุ่น
ที่เราดูที่เราได้ดูคลิปว่ามันมีร้านอาหารอาหารอิตาลีร้านหนึ่งที่แบบทำแบบน่ากินอันเนี้ย
อ๋อ
ชิมชิมชิม แล้วเขาขูดชีสข้างบนเนี่ยโอ้
อืม
ดูควัน
ให้ชิมก่อน เป็นไง
ดี
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ เก้า
โอ้ อันนี้เฮียเต็มสิบให้เก้าเป็นสปาเกตตี้หมูร้านอิตาลีแต่ทำไมมองไม่เห็นเลยว่าอิตาลี
ใช่ ป้ายเขาเล็ก ป้ายเขาไม่ใช่ไม่ติดป้ายใหญ่เป็นป้ายเล็กนิดเดียว
เขาอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่น
เขาอยู่ติดกันเฉยๆไม่ได้อยู่ป้ายอาหารญี่ปุ่น
หอมอ่ะหอมชีสชีสไงไม่รู้
ใช่ ชีสหอมมาก
อืม
อร่อยไหม
อร่อย มาก
อร่อยแบบอิตาลีจ๋าเลยไม่ใช่แบบว่าที่เรากินตามร้านทั่วไป
อืมมันเหมือนมีชีสชีสแล้วเหมือนมีหมูสับ
เด็ดไหม ให้เท่าไหร่จ๊ะ
กินแล้วเป็นอาหารต่างชาติเลย
ให้เท่าไหร่จ๊ะ
ให้เก้าเหมือนกัน มันเป็นชีสชีสแล้วเป็นหมูสับอ่ะ แล้วเหมือนมีกลิ่นแบบผักผัก อ่ะฮะ นะแบบ
แบบนัวนัวเข้าใจอารมณ์อ่ะ
อ๋อ มันเป็นรสชีสชีสแต่มันเหมือนเผ็ดเผ็ดเบาๆเหมือน มันมันมันบอกได้ว่ามันไม่ใช่อาหารไทยอ่ะอร่อย
อืม
ใช่ มันเข้ากันมากอ่ะคือครั้งหน้ามาจะกินอีกครั้งหน้ามาก็จะกินอีก
นัวมากกินแล้วนัว
อย่างนี้อย่างนั้นอีกอ่ะทำไมมะ
มีอะไรอ่ะ เอาไอติมไข่แข็งครับ ไข่ต้องแข็งจริงนะ อืม แล้วก็มีนี่ มาใหม่มหาชัยเป็นไอติมนี่ ทุเรียน ด้วย
โอ้น่ากินอ่ะขอชิมเลยนะ
เอาเลย แข็งก็แช่แข็งมา เป็นไงจ๊ะ
อืม อร่อย
แข็งช้อนจะหัก
แข็งช้อนจะหักเหรอ เป็นไรบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อย ก็รส
อืม
ปกติ
ก็รสมหาชัยนั่นแหละ
แต่ควรจะไปเปลี่ยนช้อนเอาช้อนเหล็กมากิน
โอเคกินกันอิ่มแล้วนะจ๊ะกับมื้อเช้าของเราในวันนี้ที่ Eatery Lotus Eatery ใช่ไหมก็คือมันเป็น food court ที่อยู่ติดกับห้างแมคโครบางกะปิ
แมคโคร
แล้วหนูคาดว่า หนูจะไปเดินวนอยู่แถวๆนี้สักพักหนึ่งแล้วตอนเย็นหนูจะกลับมากินใหม่ ดีไหมเนี่ย
ดีดีจ้ะ
หรือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เย็นนี้ไม่กินแล้วก็ได้กลับบ้านพรุ่งนี้มาใหม่ ดีไหมคะ
ดีจ้ะ
จะไปลองทุกร้านเลย และเฮียอร่อยไหมวันนี้
ถูกใจมากอร่อยมาก
เฮียชอบอะไร
ชอบทุกอย่างเลย
ข้าวมันไก่กับระหว่างข้าวมันไก่กับสปาเกตตี้เฮียชอบอะไร
สปาเกตตี้เป็นรสที่ไม่ได้กินบ่อยๆนะแต่อร่อยมาก
อ่าแต่ข้าวมันไก่กินคือรสที่เหมือนที่เคยกินประจำแต่เขาก็ทำอร่อย
ถูก
หนูคิดเหมือนเฮียเลยกะเพราที่หนูกินก็คืออร่อยแต่หนูกินบ่อยแล้วรสที่อื่นเขาก็ทำรสนี้ก็คืออร่อยแต่สปาเกตตี้คือแบบอืม อร่อยมากปากมอมไปหมด ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Mint Ten Coins นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิ้นและเฮียทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบาย